สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ ของวันพฤหัสครับที่ 7 เดือน พฤศจิกายนครับผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของสนามบินดอนเมืองครับนี่ครับวันนี้ครับมาทำธุระที่นี่ครับก็มีโอกาสครับมาถ่ายภาพบรรยากาศครับอันนี้คือในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศในช่วงบ่าย3 โมงกว่าๆวันนี้ครับว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสนามบินดอนเมืองครับจะมีความคึกคักมากน้อยแค่ไหนครับพอจะสู้กับสนามบินสุวรรณภูมิได้ไหมท่านผู้ชมก็มาดูด้วยกันนะครับ อันนี้คือ ที่พักคอยที่จะจุด เรียกบริการแท็กซี่ครับนี่ครับเพื่อเข้าไปยังตัวกรุงเทพมหานครนะฮะนี่ครับแต่ในส่วนของ Grab นะครับที่เป็นแอปพลิเคชันครับที่นี่ยังไม่มี lounge หรือว่ามีเป็นที่ meeting point นะครับทุกคน Grab ก็สามารถเลือกที่ ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวก็สามารถเรียก Grab ได้ครับที่สนามบินดอนเมืองครับแต่ต้องปักหมุดเองครับทุกคนมันจะไม่มีจุด เฉพาะเหมือนที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายวันนี้ก็เยอะครับทุกคนนี่ครับแท็กซี่ที่นี่ฮะ นี่ครับทุกคนที่นี่ก็จะมีค่าเรียกเก็บค่าบริการครับประมาณ20 บาทครับสำหรับกระเป๋าใบใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ดูคึกคักมากแล้วก็นี่ครับคิวแต่ละคิวก็จะยาวมากเช่นกันครับนี่ฮะจะต้องมีการนี่ครับรับบัตรคิวก่อนนะครับเพื่อจะไปขึ้นยังรถแท็กซี่ครับ ครับอันนี้คือบรรยากาศด้านนอกนะครับหลังจากผู้โดยสารครับออกจากมาด่านตม.เสร็จนะครับตอนนี้คือจุดที่จะมารอเลื่อนขึ้นรถบัสรถแท็กซี่หรือไม่แม้แต่รถแกร็บครับนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศในช่วงบ่ายวันนี้ครับเยอะมากนะครับ ให้ดูท่านผู้ชมเยอะมากวันนี้โอ้โห เราจะเห็นมากขึ้นนะครับที่สนามบินดอนเมืองก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเกาหลีและก็ชาวญี่ปุ่นครับเพราะว่าไฟล์ที่บินจากเกาหลีญี่ปุ่นครับก็จะมาลงที่สนามบินดอนเมืองครับตั้งแต่ประมาณ เดือนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมเลยครับ ฝรั่งต่างชาติอาจจะมีบ้างท่านผู้ชมอาจจะแต่บางตามากส่วนมากก็จะเป็นอย่างทุกคนช่วงบ่ายวันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนะครับ Asia X นะครับทุกไฟล์ครับจะย้ายมาประจำอยู่ที่ สนามบินดอนเมืองตั้งแต่วันที่1ตุลาครับนี่ครับก็เลยทำให้สนามบินดอนเมืองที่นี่ครับคึกคักมากขึ้นเป็นพิเศษครับนี่ครับ จริงๆสนามบินบ้านเราท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทั้งสุวรรณภูมิและดอนเมืองครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในเรื่องอาหารการกินครับร้านค้าครับมันจะง่ายครับนี่ครับถ้าหิวมาเนี่ยครับออกมาก็เจอร้านพวกมินิมาร์ทเลยครับ แต่ถ้าเป็นบางสนามบินครับอย่างพวกสิงคโปร์หรือว่าเถาหยวนครับที่ไต้หวันทุกคนสนามบินที่นั่นครับจะหาอะไรกินนี่ยากมากครับเนี่ย บ้านเราถือว่าสะดวกสบายที่สุดแล้วครับในเรื่องของ ร้านค้าเรื่องของกินของใช้ในส่วนของสนามบินครับ ท่านผู้ชมให้ดูในส่วนของนี้ครับที่พักคอยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผู้โดยสารวันนี้ที่ดอนเมืองครับเยอะแล้วก็หนาแน่นมากครับคึกคักมากให้ท่านผู้ชมนะครับ จำนวนของผู้โดยสารอาจจะเทียบไม่ได้กับในส่วนของ สุวรรณภูมิท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเราเทียบจากเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมากับตอนนี้ครับมันคึกคักแล้วมันก็หนาตาแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวครับทวีคูณขึ้นมากเยอะเลยครับ พนักงานที่อยู่ในเล้านะครับทุกคนครับที่มีป้ายก็คือนั้นคือเป็นตัวแทนของโรงแรมแล้วก็บริษัททัวร์นะครับนี่ครับ ก็จะมานี่ครับยืนถือป้ายครับนักท่องเที่ยวครับก็สามารถเช็คชื่อตัวเองนะครับในกรณีที่ จองนะครับผ่านบริษัททัวร์นะครับก็สามารถที่จะมาเช็คชื่อตัวเองแล้วก็รถก็จะมารับอยู่ครับตรงทางออกประตูนะครับหมายเลข5ตรงนี้ครับเนี่ยถือว่าง่ายแล้วก็สะดวกสบายครับแต่ปัญหาของที่นี่ก็คือในส่วนของGrab หรือว่าของ Bolt นะครับ ยังไม่มีจุด Meeting Point นะครับนี่ครับไม่เหมือนที่สุวรรณภูมิครับนี่ครับเราสามารถปักหมุดเองได้ครับว่าให้มารอรับตรงไหนครับซึ่งมันก็อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับ ออกมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับในช่วงบ่ายตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก 16 นาฬิกาครับท่านผู้ชมนะครับน่าจะเป็นเวลาที่การจราจรนะครับทางอากาศครับที่จะเดินทางมาที่นี่น่าจะพลุกพล่านและก็หนาแน่นครับ อัปเดตจำนวนของนักท่องเที่ยวครับที่เดินทางมาที่ประเทศไทยบ้านเราช่วงนี้ครับทั้งหมดนะครับก็ประมาณเกือบ29 ล้านคนทุกคนนะครับจะแตะ30 ล้านคนแล้วครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เราพอใจมากๆครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือคึกคักมากแล้วนะครับคึกคักมากสุดๆแล้วถ้าเปรียบเทียบก่อนตุลาครับที่นี่สนามบินดอนเมืองจะเงียบมากครับนี่ครับ หลังจากที่เขาย้ายนะครับของเอเชียย้ายมาอยู่ที่นี่ครับการ จราจรและก็จำนวนเที่ยวครับก็คึกคักมากขึ้นแบบ เหมือนกับปลุกชีวิตของดอนเมืองให้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชม สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับทุกคนนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เดินทางมายังบ้านเราครับในสนามบินดอนเมืองจะเป็นคนหนุ่มสาวครับแล้วก็ จะมากันเป็นแบบส่วนตัวครับไม่ได้มาไปในกลุ่มของกลุ่มคณะครับนะครับมาเองแล้วก็ ใช้แอปพลิเคชันครับในการจองรถจองที่พักครับต่างๆครับสิ่งหนึ่งที่ สะดวกสบายมากขึ้นก็คือระบบขนส่งสาธารณะครับของบ้านเราครับเขาสามารถเลือกได้ว่าเขาจะใช้รถแท็กซี่รถแกร็บหรือแม้แต่รถ ไฟฟ้าครับทุกคนตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าสายสีแดงได้ครับสายสีแดงก็เชื่อมต่อไปยังสายสีชมพูได้ครับซึ่ง สายชมพูก็ไปยัง ปากเกร็ดครับแล้วก็ไปยังมีนบุรีครับแล้วก็สายสีแดงก็เชื่อมไปยังสายสีน้ำเงินครับที่ สถานีบางซื่อครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นเลยครับ มาอีกแล้วชุดหนึ่งครับนี่ครับ แอดมินยังไม่เห็นกรุ๊ปที่เป็นคณะทัวร์ที่มีถือธงนำหน้านะครับอันนี้ส่วนมากก็จะเป็น flight ที่มากันเองเป็น Family ครับนี่ครับแต่ก็ถือว่าเยอะในช่วง4 โมงเย็นครับวันนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าดูจากหน้าตาทุกคนบางทีก็เหมือนคนไทยนะครับบางทีเพราะว่าส่วนมากนักท่องเที่ยวส่วนเหล่านี้ครับก็จะเป็นเพื่อนบ้านเราครับมีทั้งลาวพม่ากัมพูชาอินโดมาเลสิงคโปร์นี่ครับ หน้าตามันก็เลยดูค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับบ้านเราครับ นี่ครับแต่ถ้าเกิดพูดออกมาแล้วทุกคนเหล่านี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ท่านผู้ชมอันนี้คือบรรยากาศในโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับของสนามบินดอนเมืองครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโถงผู้โดยสารขาออกด้วยนะครับว่าจะคึกคักไหมครับท่านผู้ชม นี่คือในส่วนของโถงผู้โดยสารนะครับขาออกระหว่างประเทศครับคึกคักไม่ต่างกับส่วนของผู้โดยสารขาเข้านะครับแต่ไฟเย็นช่วงนี้ครับที่เดินทางกลับนะครับก็จะเป็นของชาวอินเดียครับซะส่วนใหญ่ท่านผู้ชมนี่ครับ วันนี้นะครับแอดมินก็พาทุกคนมาเก็บดูภาพบรรยากาศครับที่สนามบินดอนเมืองบ้างครับว่าจะคึกคักไหมครับในช่วงฤดูไฮซีซั่นแบบนี้ครับท่านผู้ชม เย็นวันนี้ท่านผู้ชมนะนี่คือในส่วนของโถงผู้โดยสารนะครับที่จะเดินทางกลับนะครับก็คึกคักมากครับอินเดียนะครับเกือบ 70% ครับในช่วงเย็นวันนี้ครับที่จะเดินทางกลับประเทศครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาดูนะครับบรรยากาศทั้งในส่วนของนี้ครับ ในสุวรรณภูมิแล้วก็วันนี้ครับที่สนามบินดอนเมืองวันนี้ครับคึกคักมากท่านผู้ชมคึกคักแล้วก็หนาแน่นไปด้วยกลุ่มนักท่องเที่ยวครับนี่ครับสนามบินดอนเมืองส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนบ้านครับชาวเอเชียบ้านเรานี่ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอให้ทุกคนครับเดินทางกลับบ้านวันนี้โดยสวัสดิภาพเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ